โอเค
เนี่ยรู้ไหมก้อนหินมันมาโดนฉันเนี่ย
ไหนก้อนหินมันโดนคุณตรงไหนยังไม่มีบาดแผล
โอ๊ยถึงจะไม่ได้โดนฉันแต่มันก็คือที่สาธารณะหรือเปล่า
ไปดีกว่าผมไม่อยากมีปัญหาผู้หญิงไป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 อ่ะลูก เอาไปยิงต่อ
เฮ้ยพ่อวันนี้ผมเล่นสนามเด็กเล่นที่นี่จนเบื่อแล้วว่าแบบอยากเล่นเกมอ่ะ
อะไรเนี่ย ไม่ได้โทรศัพท์มีเครื่องเดียวพ่อจะเล่นไม่ได้เลย
โอ้
อ่ะพ่อคิดออกแล้วนี่ไงพ่อซื้อหนังสติ๊กมาให้ลูกอยู่เนี่ยเออเอาไปยิงเนี่ยแถวเนี้ยนี่วิธีการยิงนะดึงเงี้ย แล้วก็ยิง นะเห็นไหม
โอเค
อ่าใส่ก้อนหินนกแถวนี้มีตั้งเยอะแยะไปไปยิงเดี๋ยวพ่อจะนอนเล่นโทรศัพท์อยู่เนี้ย
เขาก็ได้
ไป
ก้อนไหนดีโอ้ยเจอสักก้อน เฮ้ยเจอแล้วก้อนหนึ่ง กูจะยิงแล้วนะรูปปั้น รูปปั้นใช่ไหมเอออ่ะอ่ะอ่ะรูปปั้นนะมันสมควรโดนแบบนี้แหละไปยิงนกที่ต้นไม้ใหญ่ต่อดีกว่า จะยิงแล้วนะ อ่ะไม่โดนอ่ะ เอาอีกรอบนึง โอเค ได้แล้ว เออไปยิงอื่นต่อดีกว่า เฮ้ยยิงหนอนดีกว่า โอเค อืม เฮ้ยสนุกจริงๆเลยยิงหนังสติ๊กเนี่ยอืม เป็นไงเป็นไง โอเค
เฮ้ย ใครปาก้อนหินมาเนี่ย อ๋อต้องเป็นเด็กคนนั้นแน่ๆเลยที่ยิงหนังสติ๊กมาก้อนหินมันน่าจะไม่ตกมาเอง นี่หนู
อะไรอ่ะ
รู้ไหมว่าเขาไม่ให้ยิงหนังสติ๊กในที่สาธารณะ
เอิมไม่รู้ครับพ่อผมไม่ใช้มาเล่นครับ
โหแล้วไหนพ่ออยู่ไหนเนี่ย
พ่อกำลังเล่นอยู่
ทำไมสอนลูกแบบนี้รู้ไหมว่ามันเป็นที่สาธารณะเด็กเล่นกันเยอะแยะมาตามพี่มาเดี๋ยวพี่พาไปคุยกับพ่อ
อะไรตรงนี้ก็ได้นะ ร้อน
คุณคะ นี่ใช่ลูกของคุณหรือเปล่าคะ
อ่ะ อ่าใช่ครับทำไมเหรอ
ลูกคุณไปปาหนังสติ๊กในที่สาธารณะคุณรู้หรือเปล่า
เอ้าแล้วมันผิดตรงไหนอะ
มันผิดสิมันคือที่สาธารณะนะนี่ก็เด็กเต็มเลยเนี่ยรู้ไหมก้อนหินมันมาโดนฉันเนี่ย
ไหนก้อนหินมันโดนคุณตรงไหนยังไม่มีบาดแผล
โอ๊ยถึงจะไม่ได้โดนฉันแต่มันก็คือที่สาธารณะหรือเปล่า
ไปดีกว่าผมไม่อยากมีปัญหาผู้หญิงไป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 เฮ้ย อ่ะลูกเอาไปยิงต่อ
จะดีเหรอพ่อ
เออเอาไปยิงเถอะ
ไม่อ่ะ
อ่ะระวังคนก็แล้วกันไปตรงนั้นไป
ได้ครับ
เออก็จะเล่นโทรศัพท์ไปเร็ว
ไกลๆแถวนี้ก็ได้ ยิงต้นไม้ดีกว่า เอ๊ะเอ๊ะอ้า
อืมเล่นโทรศัพท์รอ
เฮ้ยนกไปในทางนู้น
โอ้ย
เฮ้ยเสียงใครร้องเนี่ย ไปดูดีกว่า
โอ้ยโดนก้อนหินอะไร โอ้ยเจ็บ โอ้ย
พ่อพ่อพ่อเป็นอะไรเนี่ย
โอ้ ยไม่รู้เหมือนกันอ่ะพาพ่อไปหาหมอหน่อยโอ้ยจอยเจ็บเจ็บมากเลยอ่ะ
ไปพ่อ
โอ้ย โอ้ย
อย่าลืมกดติดตามแล้วสั่นกระดิ่งในช่องคิดดีทีวีด้วยนะครับ